ครับ หลังจากทุกคาบนะครับจะมีการ แผ่เมตตาอยู่สี่ลักษณะด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นขออนุญาตเป็นต้นเสียงกล่าวนำเพียงแค่เรา นึกเบาๆตามนะครับก็จะแผ่เมตตาให้ตัวเองแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์แล้วก็จะมีบทอัญเชิญบารมีพระพุทธเจ้านะครับเพื่อเอาแผ่ให้ พวกเราและเจ้ากรรมนายเวรและแผ่ให้กับครูอาจารย์ สบายๆนะครับขอเชิญทุกท่านประนมมือ แผ่เมตตา ตามในใจนะครับอะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุข อะหังนิทุกโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์อะหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อะหังอัพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียนสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อาพยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีฆาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด แผ่เมตตาให้ท่านอาจารย์ชวลิตและครอบครัวให้ท่านและครอบครัวมีความสุขและสุขภาพธาตุขันธ์แข็งแรง แผ่เมตตาให้กับผู้ที่มีส่วนในการอบรมทุกท่าน แผ่ให้กับบิดา มารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และญาติทั้งหลายของทุกท่าน แผ่ให้กับเทวดาประจำตัว และเทวดาที่ดูแลบริเวณเคหสถานบ้านเรือนของทุกท่าน แผ่ให้กับเทวดาที่ดูแลบริเวณมูลนิธิพรรัตนสุวรรณแห่งนี้ แผ่ให้กับเทพพรหมทุกชั้นในภพภูมิเบื้องบน แผ่ให้กับเปรต สัตว์นรก อสุรกายในภพภูมิเบื้องล่าง แผ่ให้กับเจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกภพทุกภูมิ ให้มีสุขสันต์ โดยทั่วกันเถิด ขอเชิญทุกท่านตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
เอ่ยชื่อท่านเองนะครับนายพิรงสุภาพันธ์ ขออนุโมทนาความดี
ขออนุโมทนาความ
กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
นับตั้งแต่องค์ปฐม
นับตั้งแต่ปัจจุบัน
จนถึงองค์ปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขออนุโมทนาความดี
ขออนุโมทนา
กับพระปัจเจกพุทธเจ้า
กับพระปัจเจกพุทธเจ้า
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
ขออนุโมทนาความดี
ขออนุโมทนาความ
กับพระธรรมบท
กับพระธรรม
ทุกธรรมบท
ธรรมบท
ขออนุโมทนาความดี
ขออนุโมทนาความ
กับพระอริยสงฆ์เจ้า
กับพระอริยสงฆ์เจ้า
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
ขออนุโมทนาความดี
ขออนุโมทนาความ
กับพรหม
กับองค์
เทพ
เทพ
โพธิสัตว์
โพธิสัตว์
ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ
ที่เป็นสัมมา
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
ขออนุโมทนาความดี
ขออนุโมทนาความ
กับเทวดา
กับเทวดา
ที่ทำหน้าที่
ที่ทำหน้า
ดูแลการเจริญสมาธิ
ดูแลการเจริญ
วิปัสสนากรรมฐาน
วิปัสสนากรรมฐาน
ของชาวพุทธ
ของชาว
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เทวดาประจำตัว
เทวดาประจำ
เทวดาที่เกี่ยวข้อง
เทวดาที่เกี่ยว
กับข้าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอสัพพะมงคลทั้งปวง
ขอสัพพมงคลทั้งปวง
จงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงมีแก่ข้าพเจ้า
ขอเหล่าเทวดาทั้งปวง
ขอเหล่าเทวดา
จงรักษาข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงรักษาข้าพเจ้า
ด้วยอานุภาพ
ด้วย
แห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง
แห่งพระพุทธเจ้า
ด้วยอานุภาพ
ด้วยอานุภาพ
แห่งพระธรรมทั้งปวง
แห่งพระธรรม
ด้วยอานุภาพ
ด้วยอานุภาพ
แห่งพระสงฆ์ทั้งปวง
แห่งพระสงฆ์ทั้งปวง
ขอความสวัสดีมงคล
ขอความสวัสดี
จงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทอญ
จงมีแก่ข้าพเจ้า
จากนั้น ให้ระลึกตามในใจ เบาๆว่าขออโหสิ ขออโหสิ ขออโหสิ ได้โปรดให้อโหสิกรรมด้วยเถิด ขอเราและท่านจงเป็นอิสระจากวิบากเวรกรรมร่วมของกันและกัน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเถิด จากนั้นสังเกตให้กายใจเบาครับรู้ที่กายใจเบาๆจนกว่าแรงจะคลายไปหมด ขอความโล่งโปร่งอิสระนี้ จงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์เทวดาประจำตัวผู้มีพระคุณ ตลอดจนกุศลคุณงามความดีที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้อนุโมทนา กับพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอจงมีแด่ เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้มีความโล่งโปร่งอิสระสันติสุขโดยทั่วกันเถิด ขอเชิญทุกท่านเตรียมตัวกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับสาธุสาธุโมทนากับ